สวัสดีครับ ก็แนะนำ power amp กันนะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับนี่ครับเราถ่ายให้ดูกัน แบบ จัดๆเลยนะครับนี่ power amp ตัวบนเป็น PXM 10 นะครับ PXM 10X นะครับ เป็น power amp switching เบาๆนะครับขับโหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับ ข้างละ 4 ดอกลำโพงนะครับ ที่ 2 ก็ Rap g r o u p e n นะครับ FP Series นะฮะ14,000 นะครับ FP 14,000 นะครับ ตัวนี้ขับเบสได้ข้างละ 4 ดอกครับ กำลังขับที่ 1,400 วัตต์ 8 โอห์มครับ แล้วก็มา Microtech 3000 VZ นะครับ ตัวนี้ก็ กำลังวัตต์ที่ 900 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ ส่วนตัวข้างล่างเป็น 4 Channel นะครับ Power Amp 4 Channel ค่าย Karen Audio นะครับ HM 4.0 ครับ ตัวนี้คือ 1,000 วัตต์ 4 Channel ที่ 8 โอห์มนะครับ ก็มีอีกมากมายเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์เครื่องเสียงระดับมืออาชีพนะครับ สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับนี่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย Power Amp นะครับอุปกรณ์มากมายนะครับ ทั้ง Mixer EQ Power นะครับ Digital Effect ไมโครโฟนนะครับ Driver Rack นะครับ เรามีสินค้าไว้ให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกสรรในด้านคุณภาพของเสียงนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับดิจิตอลนะครับนี่ ฝั่งโน้นก็ยาวเป็นตับกันไปเลยนะครับนี่ครับ power amp นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับขออนุญาตรีวิวแบบ เร็วๆนะฮะสนใจก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0989735736 0989735736 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เรามีของเป็นโกดังเลยนะครับ ราคาก็มิตรภาพนะครับ ไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะ Power Amp Cloud เยอะแยะเลยนะครับ